สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมปัญญาปลาทูในเกม Last Day on Earth นะครับผมวันนี้จะมาสอนอะไร ก็ไม่รู้จะสอนอะไรทำเล่นใหม่แม่งเลยแล้วกันครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาสอนเรื่องการฟาร์มเนาะ ตอนนี้ก็บ้านใหญ่มากเลยครับ นี่ฮะ ใหญ่จนไม่รู้จะไปเปิดกล่องที่ไหนเลยนี่ โอ้นี่ของที่สะสมไว้นะครับ <laughs> ไปไปไป ก็จะมาแนะนำการฟาร์มเนาะว่ามือใหม่ควรฟาร์มยังไงดี ใครที่เซียนแล้วหรือว่าเก่งแล้วไปป่าแดงบ่อยแล้ว อันนี้ก็ จะฟังเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ครับ หรือว่า จะปล่อยผ่านไปก็ได้เนาะ ก็อย่างแรกเลยที่แนะนำเนาะหนึ่งเลยครับ แนะนำให้ใช้ energy แล้วก็ วิ่งธรรมดาอย่างเงี้ย walk ธรรมดาสลับกัน ก็ วิ่งบ้าง run บ้าง walk บ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็คือเนี่ยผมกด ใช้ energy มาป่าเขียวเนาะ แล้ว ครั้งต่อไปก็กด walk ไปที่ป่าเหลือง แล้วถ้าเคลียร์ป่าเหลืองเสร็จก็ค่อยกดวิ่งกลับมาป่าเขียว มันจะทำให้ energy เราอ่ะใช้ไม่ขาดมือเนาะ แต่อันนี้ผมก็คงมาป่าเขียวอย่างเดียวแหละ คงยังไม่ไปป่าเหลือง เพราะว่าของยังไม่พร้อมเท่าไหร่ จะเอาเลือดไปเปลืองกับไอ้ zombie ตัวเลือด80มันก็ใช่เรื่องเนาะ เข้ามาเจอทหารเลยโหยขอชุดได้ไหม ก็โอเคไม่เป็นไร โอ้มาถึงเจอบอทเลยเหรอ โหดแม่งนะฮะ แจกของนี่เขาว่าตัวนี้ drop ล้อจริงๆด้วยตัวนี้ drop ล้อเนาะ โอเคเราก็ได้ล้อมาอันหนึ่งแล้ว ก็ฟาร์มธรรมดาครับ อันนี้ก็เน้นบอกสำหรับมือใหม่เลยเนาะ แล้วเดี๋ยว ท้ายคลิปอะ จะมี รูป ติดบอกให้อีกทีหนึ่งว่าลักษณะการวิ่งอะสำหรับมือใหม่อะในการ ไปฟาร์มอะควรวิ่งในลายแบบไหนอะไรยังไงเนาะ จะได้ง่ายสำหรับมือใหม่ ก็จริงๆก็ไม่ได้กะที่จะทำหรอกครับ แต่ว่า อย่างว่าเนาะเกมมันก็ฮิตแล้วก็ ผู้เล่นมือใหม่เข้ามาก็เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแบบแยกไปเลยแล้วกันว่าประมาณแบบ ประมาณยังไงดีอะจะเป็นระดับ ต้นเลยอะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นระดับต้น แล้วก็ การฟาร์มที่ระดับสูงขึ้นมาหน่อย advance เลยอะไรแบบนี้เลย รู้สึกว่าอ้วนมานะครับ โชคดีจริงๆเลยครับ โชคดีตรงไหนเนี่ยโอ้โห เซ็งเลย แล้วโอ้โห มีหอกโง่ๆอันเดียว มาตีอ้วน เซ็ง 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 เจออย่างงี้ เอาไม่เป็นไร ตีไปเรื่อยๆ เท่าที่ไหวก่อนแล้วกัน ก็เน้นตีแล้ววิ่งแดช เน้นตีแล้ววิ่งแดชแล้วกันครับผม จะได้ง่ายหน่อย โอเค ก็ใช้อาหารกระป๋องไปเลย อ้าว แล้วมีมาเชเต้มาได้ยังไงเนี่ย แจกฟรีเหรอ ก็สมัครใหม่ได้มาเชเต้ฟรีอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็สบายหน่อยฮะ สบายตรงไหนไม่รู้ มีอันเดียว ได้มาอันเดียว งงเลย เออ ดีเหมือนกันฮะ เอามาฟันไอ้นี่เลย ไหนๆก็ได้มา โอเค มา งงจริงนะฮะ อันนี้เล่นธรรมดาเนาะ ไม่ได้โกงไม่ได้อะไร เดี๋ยวไม่ใช่ตกใจ เฮ้ย เวล1 มีมาเชเต้ได้ไงวะ บอกตรงๆเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันมายังไง เพราะว่าเพิ่งเล่น ID ใหม่เลย สมัครใหม่ ก็อย่างที่บอกครับ รายการวิ่งของสำหรับมือใหม่ก็ อยากให้เน้นในการวิ่งหาทรัพยากรไปกับป่าเขียวกับบ้านก่อนดีกว่าฮะ <coughs> เพราะว่า อย่างว่าเนาะยังเพิ่งเริ่มเล่นเลเวล1อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีแค่หอกอะ หอกมันก็ทำอะไรได้ยังไม่มากเนาะถ้าเกิดคราฟพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยได้อะ ก็สามารถไปป่าเหลืองเลยนะฮะก็แนะนำสักเลเวล6ค่อยไปป่าเหลืองก็ได้ครับผมวิ่ง เอาอาวุธไปสัก 2-3 อันเนาะ วิ่งป่าเขียวป่าเหลืองแล้วกลับมาป่าเขียวแล้วค่อยกลับบ้านครับผม ส่วนเรื่องของที่เก็บ อันนี้ก็เน้นเก็บเฉพาะของที่เราต้องการจริงๆ แบบว่าเราจะสร้างรถ chopper หรือ ATV อย่างเงี้ย เน้นเก็บของที่เรายังขาดอยู่ครับ แบบ สมมุติเก็บหญ้า1กองกับน็อตตัวหนึ่ง ผมเลือกเก็บน็อตก่อนดีกว่า เอาให้มันครบก่อนอะ ถ้าเกิดน็อตครบแล้วใช่ไหมน็อตครบแล้ว น็อตสร้าง chopper ครบแล้วน็อตที่ใช้สำหรับสร้าง ATV ครบแล้ว คราวนี้ผมจะเก็บหญ้ากี่กองก็ได้ครับผม ผมจะวิ่ง 3-4 รอบเอาหญ้า 6-7 กองกลับก็ได้ฮะ ก็เน้นเฉพาะของที่เราต้องการก่อนละกัน โอเคไปต่อ เบอร์รี่ควรเก็บนะครับสำคัญเลย และเล่นแรกๆสำคัญเลยคือเม็ดแครอทครับผม ก็ต้องเก็บ1วัน 1วันเนาะ1วันต้องเก็บแครอทสักประมาณ2กองครับ ใช่ปะใช่2กอง กองหนึ่ง อันละเท่าไหร่วะ ลืมละ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงก็จะได้แครอทเท่าไหร่เอ่ย ผมก็ลืมแล้วเนี่ย งงไปหมดแล้ว มาใช้เลยแล้วกันนอนแผล อ่ะ ไม่ได้ปลูกแครอทมาพอสมควรแล้วพักนี้ ก็เก็บแครอทด้วยแล้วกัน กี่กองก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้ตอน เดี๋ยวเขียนเพิ่มให้ดีกว่า เดี๋ยวมีคลิป ที่มาบ่นๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขียนเพิ่มให้สำหรับมือใหม่ มาอีกแล้วบอท ก็ถ้าใช้หอกตีแล้วเดิน ตีแล้วเดิน ประมาณนี้เนาะ นี่ โอเค ไม้ขอยังไม่เก็บดีกว่า ยังสร้างอะไรไม่ได้เลย เนี่ยฮะ แนะนำเลเวล6ค่อยไปป่าเหลือง ย้ำเลย ย้ำจริงๆเลย กดออโต้เลยแล้วกัน ก็ สายไฟกับเทป เก็บก่อนดีกว่าเนาะเก็บก่อนดีกว่า ไอพวกนี้ผมยังไม่เก็บดีกว่า พวกน็อตยังไม่เก็บดีกว่า เพราะว่า อย่างว่าฮะ เวลแรกๆมันยังไม่สำคัญอะ เดี๋ยวไว้สักเลเวล6เลเวล10กว่าอย่างเงี้ย ลงป่าเหลืองได้แล้ว ผมจะเก็บให้เรียบเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บไว้รอเลยครับ เก็บไว้รอเลยสำคัญเลย เก็บไว้รอเลย เพราะว่าเห็นทีมงานเกริ่นๆมาว่า ถ้าเกิด patch ต่อไปอัปเดตอะเห็นเขาว่าของที่ drop ได้ตามปกติอะ มันจะ drop ไม่ค่อยได้อีกต่อไปแล้ว เนี่ยผมกลัวมันจะแบบ น็อตตัวหนึ่งหาแทบตายเหมือนที่อัปเดตเครื่องเมื่อนานมาแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เครื่องก็หาแทบตายฮะ เมื่อก่อนเห็นเขาว่าเป็นร้อยเครื่อง drop กัน กระจายเลย ไม่ใช่แบบ อัปเดตมา ไอ้น็อต drop ยากอะไรแบบนี้ก็ หูตาเหลือกกันนะ ก็แนะนำให้พยายาม drop ไว้ก่อน หอกไม้พังแล้ว จริงๆคลิป ฟาร์มแบบ เร่งด่วนแบบป่าแดงอะไรอย่างนี้ก็เคยทำไว้แล้วเนาะ ก็ถ้าใครต้องการที่จะดูก็สามารถเข้ามาดูในYouTube พิมพ์ไปว่าปัญญาปลาทูแล้วหาไล่ดูได้เลยฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็จะมาทำ เป็นEP ใหม่เนาะเป็นเริ่มต้นใหม่เลย EP 1 เลยสำหรับเกม Last Day on Earth คือเล่นตัวใหม่ แล้วก็ค่อยๆสอนใหม่โชว์ไปเลยอะไรเงี้ยสำหรับ คนที่เล่นใหม่ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ คงมาบ่นๆให้ฟังนี่แหละ ก็สรุปเลยก็ นี่ฮะ วิ่งไปกับ ป่าเหลืองขออภัยฮะวิ่งไปกับป่าเขียวบ้าน ป่าเขียวบ้าน หินเขียวบ้าน หินเขียวบ้านอะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วเลเวลสัก6สัก10ก็ได้ครับ เลเวลสัก10 craft ชุดได้ ก็ craft 1ชุด แล้วก็ craft ไม้เนี่ย ไม้1อัน2อันก็ได้ แล้วก็วิ่งไปป่าเขียวป่าเหลืองแล้วกลับมาป่าเขียวแล้วก็ค่อยเข้าบ้านฮะ ป่าเขียวใช้อะไรก็ใช้ spear ธรรมดานี่แหละครับ spear ธรรมดาเลย แล้วป่าเหลืองค่อยใช้ไม้อันนี้ฮะ ง่ายๆ พยายาม เก็บเบอร์รี่ ให้เต็มที่ฮะ เก็บให้โอเคให้เยอะที่สุดเลย ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยเบอร์รี่ เพราะว่าเบอร์รี่มันค่อนข้างสำคัญมาก สำหรับเลเวลแรกๆเนาะ ก็ ให้แนะนำอีกนิดนึงก็มาป่าแค่ไม่กี่รอบก็พอครับแรกๆ แค่พอสร้างไม้เนี่ย สร้างไอ้ ไม้แผ่นให้ได้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ก็เน้นไปที่ถ้าเก็บเลเวลนะ อยากให้เน้นไปที่ หินเหลืองมากกว่า เน้นไปที่เหล็กมากกว่า เพราะว่าเหล็กอะเหล็กมันหายากกว่าไม้ และเหล็กมัน ต้องใช้อ่ะ มันต้องใช้เยอะ เหล็กใช้เยอะฮะ ก็แนะนำให้ เน้น ถ้าเกิดฟาร์มป่าเหลืองไหวแล้ว ให้เน้นฟาร์ม หินเหลืองแทน ไม่ ไอป่าเหลืองอะนานๆมาทีก็ได้ วิ่งไปวิ่งมาวันหนึ่งรอบสองรอบไม้ก็เต็มบ้านแล้วฮะ แนะนำให้เก็บเหล็กเหล็กสำคัญ ส่วนของที่สร้าง chopper เนาะ ก็พวกน็อตพวกอะไรอย่างนี้ก็แรกๆก็จะ แรกๆเอาทรัพยากรก่อนก็ได้นะสำหรับคนที่รีบหาของอะไรลงบังเกอร์ A อะไรอย่างเงี้ย เอาทรัพยากรก่อนก็ได้เอาพวกไม้พวกเหล็กก่อนก็ได้ เพราะว่า ยังไงดีอะเนี่ยเน้นเทปอะ หาเทปมาคราฟพวกไอ้ค้อนเนี่ย เลเวล40ก็ลงได้นะถ้าเกิดคนจะลง อ้าว ตายหาแล้วฮะ เรียบร้อย หนังสัตว์โอเค ก็สำหรับคนที่อยากลงบังเกอร์นะ ให้ดีอะเลเวล46ครับชุดนี้ค่อยลง หรือว่าถ้ารีบจริงๆ40ลงได้แล้ว ครับค้อน แล้วก็อัพเป็นชุดนี่ อัพเป็นชุดขั้น2แล้วก็ธนู แต่ว่าต้องดูคลิปเยอะๆด้วยเนาะ ต้องดูคลิปของคนที่ลงก่อนหน้านี้เยอะๆด้วย เอาเป็นว่าเลเวลที่ ลงได้เร็วที่สุดผมแนะนำเป็น40แล้วกัน ก็โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวจะพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่ ฟาร์มเบื้องต้นเนาะสำหรับมือใหม่ที่หัดฟาร์มโอเคครับ ก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแคร์ปัญญาปะทูก็รบกวนกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันครับผม สวัสดีครับ